เอาน้ำข้างหลัง รีบไปเอาน้ำตรงนู้น
เด็กน้อยเอาไปเด็กน้อย
อยู่ได้ไหม
ตัวใหญ่ยัง
น้องถือไหม
ข้างหน้ามีน้ำนะครับเดินไปรับน้ำข้างหน้าได้นะครับผม
ไปรีบกลับบ้านเลยลูกรีบกลับบ้านเลยลูก
ขอโทษพี่เขาหน่อยข้างหน้าที่เขารอ
พี่ครับขอโทษด้วยนะครับขอโทษครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะ
นู่นขนมหนูเด็กน้อยตรงนู้นเลย อ่ะเอาพี่เอา น้อยด้วยกันใช่ไหมลูกอ่ะ เอาตัวเล็กไปเลยลูก ไปกับพี่ชาย
เลื่อนรถเลื่อนรถบอกไว้เลย
ไหวไหมเนี่ย
แบกเลย
อันนี้นึกถึงผอ
ตัวถึงทุกคนนะครับถึงถึงทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับมีเยอะครับมีเยอะ
น้ำเลยค่ะเปลวน้ำเลยฝั่งนู้นนะ
ต้องมันให้มันให้เราไปแล้วเหรอ รับข้าวแล้วไปด้านหลังนะครับด้านหลังมีน้ำอีกหนึ่งพันรถนะครับ
ชุดยาอยู่ตรงไหนอะ ชุดยาอยู่ตรงไหนเนี่ยที่เรา
รถเราเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะยาอยู่เดี๋ยวพอจะ
รับข้าวก่อนนะจ๊ะ
ใครต้องการยาเดี๋ยวยืนรอนะครับยายาอยู่
เอารถเปิดรถของน้องอ่ะแจก
มีมีมีคนอยู่
มีคนอยู่แจกยาบอก
ไม่ไม่ยายาให้ไปยาตรงนู้นเลยจะได้รถออกเร็วรถมันเยอะ ยาไปขนมานี่หน่อยไป ไปขนยามาหน่อยไป
ออกซ้ายไปรับของของนมกับแพมเพิร์สนะครับยารักษาโรค
ยาด้านหน้านะคะยาด้านหน้าเด็กด้านหน้าเลย
ด้านนี้ไหมคะ
ใช่ครับน้ำข้างหลัง ข้างหน้าเลยรับข้าวแล้วไปข้างหน้าได้เลย
ผ้าอนามัยเอาผ้าอนามัย
เนี่ยออกนี่ได้เลย
จากผ้าอนามัยนมเด็กอยู่ข้างหน้าเลย
รถกันสูงสูงน้องข้างจอ
ด้านหน้าเลยนะครับมีพวกผ้าอนามัยเป็นเพื่อนนะครับผมเดินรับด้านหน้าได้เลย
ไปข้างหน้าอีกนะมีขนมมียา
ตอนนี้ไม่มีพี่ ผมไม่มีครับผม
ขอบคุณมากมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยาอยู่ข้างหน้านะ ผู้ให้ย่อมใจเป็นสุขครับ
มูลนิธิผู้ให้ย่อมใจเป็นสุขเดี๋ยวค่ะ
เข้าแถวเข้าแถว คนละแถวคนละแถวต้องไปยุ่งเขาเข้าแถวก่อนคนละแถว
ไปไปเข้าแถวก่อนไปเข้าแถวก่อน
เอาก่อน ไฟฟ้าให้พี่เลยเอายาอย่างเดียวเอายาเอายายาอยู่ในนี้ยาเลย
ไม่ต้องเลือกแกงอะไรก็รับไปเลยค่ะ มีนมเด็กเอาไปไหมคะ ไปไปเข้าแถวตรงนั้น
ใครไม่ได้ข้าวมาเอาตังก่อนเนาะอย่างน้อยๆก็ช่วยได้ซื้อแป๊บซื้อสบู่ เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะต่อแถวเลยต่อแถวเลยไม่อั้นเลย
ต่อแถวกันครับต่อแถวครับไปต่อแถวด้านนู้นครับรถจะออกครับ
คดีเช้าใหญ่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ โอเคครับ
ให้ฝากไปซื้อ
สู้ๆนะพี่
ครับขอบคุณครับ
ครับสาธุครับ
ไอ้น้องไปแถวแล้วครับ
เบื้องต้นเบื้องต้นข้าวไม่มีข้าวหมด
ครับผม
ไปลูก เอามาแล้วมาแล้ว ข้าวหมด มาเลยลูกใครยังไม่ได้มาเลยหนูคุณมาลูกมาแม่ดู ตัวเล็กมา สู้ทุกคนต้องเข้มแข็งและขอบคุณ
พี่ปัง
ฟ้ายังคงครวญฝนเทลงมาไม่หยุด ชีวิตต้องสะดุดเมื่อน้ำมาพรากทุกสิ่งไป มือที่เคยแข็งแรงวันนี้อ่อนล้าหมดกำลังเหลือเพียงแววตาที่เฝ้ารอคอยความหวังสุดท้าย แต่ท่ามกลางความมืดแสงสว่างก็มาถึงมาพร้อมกับสิ่งของและความห่วงใย รถยนต์หรือเรือลำน้อยไม่ยอมแพ้ต่อคลื่นครองพอฟ้าพอที่พานำทีมทำนองแห่งการให้ที่ยิ่งใหญ่เกินคำออบหิวความหวังข้ามฝ่าทุกความยากเย็นแม้กายจะอ่อนเพลียหัวใจยังคงเต็มเพราะรู้ดีว่ากำลังมีใครรอคอย เรามาแล้วถึงที่นี่คือสิ่งของจากหัวใจพอฟ้าพลอดถือพาชูมือนำทีมฝ่าสายฝน เปลี่ยนความมืดมิดของผู้คนให้กลายเป็นรอยยิ้มเปลี่ยนหยดน้ำตา ให้กลายเป็นพลัง ส่งต่อถุงยังชีพสัมผัสความอิ่มเอมใจไม่ใช่แค่ข้าวของทั่วไปแต่มันคือพลังใจที่ใส่มาโอบกอดผู้ประสบภัยด้วยความรักความเมตตาทีมงานสู้สุดแรงกล้าเพื่อให้ทุกคนได้กลับมา ยืนอีกครั้ง แดนใต้จะไม่เดียวดายพวกเราคือสายใยเดียวกันน้ำท่วมสอนให้เราผูกพัน เราไม่ทิ้งกันในยามที่ฟ้ามน นี่คือแรงศรัทธาที่ขับเคลื่อนผู้คนให้พ้นภัยพลังใจจากฟ้า เรามาแล้วถึงที่นี่ คือสิ่งของจากหัวใจ พอฟ้าพรที่พาชูมือนำทีมฝ่าสายฝน เปลี่ยนความมืดมิดของผู้คน ให้กลายเป็นรอยยิ้มเปลี่ยนหยดน้ำตา ให้กลายเป็นพลัง
มาทางนี้เลยทางนี้ได้
ขอบคุ
ตอนนี้เลือดเด็กครับ
ณผู้ให้ยอมใจเป็นสุข ขอบคุณพอฟ้าเพราะที่พาจากใจ
ได้ทุกคนได้ทุกคนครับ